สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาส่งท้ายปีเก่า สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยเขากระโจมครับ
กายภาพเขากระโจม
เราก็ยังอยู่กับ เจเจ้คนเดิมครับ ปิดหน้าปิดตานะ หน้าเขียว
อาชีพ
<laughs> เรามาลาปีนี้ไปด้วยกันที่เขากระโจมครับ เราจะกากไปด้วยกันใช่ไหมเจ้ <laughs> วันนี้บอกให้ถ่ายไกลๆครับ
หน้าเขียว
ตอนนี้เรามาถึงผาเขาคอดแล้วครับ วันนี้อากาศดีนะ
แต่แดดมาแล้ว
แดดมาแล้ว ก็ดีอ่ะ อุ่นดี อากาศเย็นๆ อุ่นๆ
ไม่ได้มานานนะ มาครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่วะ
อุ้ยจำไม่ได้นานมากแล้วไม่ได้มา มาครั้งสุดท้ายคือมาทอดกฐิน
ที่เอารถไปชน
<laughs> แล้วก็ไม่ได้มาเลยครับ ตอนนี้เราก็มาถึงเขาคอด เนี่ยตรงเนี้ย
แดดมาแล้ว
ควรจะถ่ายรูปนะ แสงมันสวย
บอกพี่
ใช่ เราใกล้จะถึงฐานดาวเรืองแล้ว จะถึงดาวเรืองแล้ว เรามาไกล แค่นี้ก็ดีเหลือเกิน กลับเลยไหม <laughs> ดาวเรืองแล้วกลับ ลุงศรีบอกว่าอะไร
หนึ่งหกหกเก้า
<laughs> มีอะไรโทร
เบอร์ลุงศรีแหละ
<laughs>
หนึ่งหกหกเก้ามาไม่ทัน
เราใกล้จะถึงแล้ว เขาก็โจมอยู่ยอดอยู่ข้างหน้าครับ นู่น เราใกล้จะถึงละ วันนี้เจอนักวิ่งหลายคนเหมือนกัน มาวิ่งกัน เราจะไปเจอกันใหม่ปีหน้าที่เขากระโจมนี้ครับ ปีนี้น่าจะเป็นวีคสุดท้าย ที่จะมาเขากระโจมแล้วครับ หญ้านี้สวยมากเลยนะ ดูสิ โอ้โห สีมันออกเป็นเงินสวยดีนะ สีมันสวยดีอ่ะ
สะท้อนแดดไง
เรามาถึงแล้วครับ ตอนนี้
ไม่มีของขาย
ยอดเขากระโจมของพวกเรา ที่คุ้นเคยกันแหละ อันนี้แหละ
เก้าสิบเจ็ดห้าแปดร้อยสี่สิบ
ปีนี้ สนุกมาก กับการมาเขาแห่งนี้
หมาไปไหนหมดวะ นู่นเขาเดินชมวิวกันอยู่ตรงนู้น
ปีหน้าเจอกันใหม่นะ ที่นี่ เขากระโจม
ทำซะเศร้าใช่
ฝาก ขอบคุณ ผู้ติดตามรายการทุกคนด้วยนะครับ หนึ่งปีที่ผ่านมา เราได้ทำ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
วีรกรรมกันไว้เยอะมาก ปีหน้ามาเจอกันใหม่ครับ คลิปนี้เป็นคลิปขอบคุณเขาเรียกขอบคุณใครอะ
ปีหน้าจะเปลี่ยนเป็น beauty blogger ไม่วิ่ง
<laughs> เราจะไปศัลยกรรมกันนะครับ ปีหน้า
เป็น beauty blogger
บ๊ายบาย เจอกันปีหน้าเลยนะ